เดี๋ยวมาดูภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ เพิ่นกะห่วงใยเรื่องนี้คือกัน ได้มีการติดตามภารกิจการทำลายระเบิดตกค้างอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดีค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อตรวจเยี่ยม และก็มอบนโยบายแก่กำลังพลชุดเก็บกู้ และทำลายระเบิดตกค้างที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีพันเอกสมโชค จันทาศรี ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 ให้การต้อนรับอยู่ที่บ้านโนนบักย่าง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพิ่นได้รับฟังการบรรยายสรุปขั้นตอนการปฏิบัติ การสังเกตการณ์การทำลายวัตถุระเบิดในพื้นที่ ตรวจเยี่ยมกำลังพล แล้วก็พบปะพ่อแม่พี่น้องบ้านเกษตรสมบูรณ์ ที่ได้รับผลกระทบจากวัตถุระเบิดเนี่ยแหละค่ะ โอ้ย หลุมบักใหญ่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นย้ำนะคะว่าศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะคะดำเนินการตามภารกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ความปลอดภัย ลดภัยคุกคาม คุ้มครองความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องตามแนวชายแดน ซึ่งทางกองทัพไทยนะคะเพิ่นก็ยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในทุกมิติทุกระดับเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย
ครับ
ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน We are one, we win เมื่อเรารวมเป็นหนึ่ง เราชนะนั่นเองนะคะ พ่อแม่พี่น้อง
We are one, we win.
ในพื้นที่ถ้าเห็นหยังแปลกๆ หลุมหยังที่สงสัย บอกพ่อผู้ใหญ่บ้าน บอกกำนันในพื้นที่ เพิ่นบอกว่าอย่าไปแตะ อย่าไปสัมผัส ถ้าเห็นให้รีบแจ้ง สายด่วน 191 โทรได้เลยค่ะ เพราะว่านี่ อันนี้เพิ่นสาธิตให้เบิ่ง เฮ็ดอีหลีนั่นล่ะค่ะ ทำลายวัตถุระเบิดที่มันตกค้างอีหลี ความเสียหาย คิดเบิ่งว่าอันนี้ขนาดเพิ่นใส่วิธีการคุม ใส่วิธีการสารพัดในยุทธวิธีที่เฮ็ด ยังเห็นความรุนแรงขนาดนี้ ถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาอีหลี หรือว่าเป็นยุทธวิธีอีหลีนี่ก็คือสิเสียหายหลายนะคะ